รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนิธิ มิราเคิลออฟไลฟ์ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนในการใช้ชีวิตมหัศจรรย์สร้างได้ ขอแค่คุณเชื่อ
Modern ไนน์ ที วี ร่วมกับ มูลนิธิ Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด เสนอ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อ ชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ อยู่กับลิซ่าลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยนะคะ วันนี้พบกับคุณผู้ชมพร้อมกับเรื่องราวน่าสนใจด้านสุขภาพค่ะรายการเรานะคะก็จะมีคำแนะนำที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะคะ จะได้กลับมามีสุขภาพที่ดี และก็มีชีวิตที่ยืนยาวด้วยค่ะช่วงต่างๆของรายการนะคะ เริ่มตั้งแต่เคล็ดลับสุขภาพที่จะมาแนะนำกันห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อด้วยการแชร์ประสบการณ์ตรงของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพในด้านต่างๆ ว่าเขาเจอปัญหาอะไรนะคะ และเขามีกำลังใจหรือว่ามีวิธีในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรบ้าง และปิดท้ายยิ่งห้ามพลาดเลยค่ะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่จะมาแนะนำนะคะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆ ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่สาเหตุนะคะ แล้วก็วิธีการปรับตัว วิธีการรักษาที่ถูกต้องด้วย เริ่มช่วงแรกของรายการกันเลยดีกว่าค่ะ เคล็ดลับสุขภาพ วันนี้นะคะลิซ่ามีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านค่ะ จะได้รักกันเหนียวแน่นนะคะ คุณภรรยาท่านไหนที่อยากจะเอาใจคุณสามีนะคะ หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆใช้สมองมาทั้งวัน วันนี้ซ่าก็เลยมีเมนูเพื่อสุขภาพเพื่อบำรุงสมองคุณสามีมาฝากกัน ส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพ เมนูที่ว่าก็คือ ต้มปลาช่อนใบมะขามอ่อนนั่นเองค่ะ เป็นอาหารที่นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้ว ยังอุดมไปด้วยสรรพคุณมากมาย ซึ่งเป็นส่วนประกอบในเมนูนี้ สรรพคุณที่ว่ามีดังนี้ค่ะ ปลาช่อนเป็นปลาน้ำจืดที่มีโอเมก้าสูงพอๆกับปลาทะเลเลยนะคะ ช่วยลดการเมื่อยล้าได้ ช่วยในเรื่องความจำ ย่อยง่าย ทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราไม่ต้องทำงานหนักค่ะนอกจากนี้ปลายังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด โดยเฉพาะไลซีนและทรีโอนิน ซึ่งมีผลต่อพัฒนาการสมอง และยังเป็นส่วนประกอบของสารสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำให้คุณนอนหลับสนิท ผ่อนคลาย สมองทำงานได้ดี และที่สำคัญไม่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ พริก นอกจากจะให้ความเผ็ดแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณช่วยขยายเส้นโลหิตในลำไส้และกระเพาะอาหารเพื่อให้ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ใบมะขามอ่อนให้ความเปรี้ยวแบบธรรมชาติ มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ขับลม และยังเป็นยาระบายอีกด้วยค่ะ ต้นหอมมีคุณค่าทางอาหารเหมือนผักทั่วๆไป ที่ให้ทั้งแคลเซียมและฟอสฟอรัส ในส่วนที่เหมาะสมต่อการดูดซึมของร่างกายค่ะ และยังมีเบต้าแคโรทีนปานกลางช่วยเป็นเกราะกันมะเร็งได้ด้วย ผักชี ช่วยเป็นยาละลายเสมหะ แก้หัดหรือผื่น ขับเหงื่อ ขับลม ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ ตะไคร้ ช่วยบำรุงธาตุ แก้โรคทางเดินปัสสาวะ ขับลมในลำไส้ ช่วยให้เจริญอาหาร บำรุงสมอง และให้สมาธิดีค่ะ ข่าอ่อน จะมีรสเผ็ด ช่วยไล่แก๊สในลำไส้ และยังช่วยลดเสมหะด้วยนะคะ ใบมะกรูด ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี ช่วยบำรุงหัวใจ ระบบการไหลเวียนของโลหิต แก้ไอ และยังลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ เกลือ นอกจากจะใช้ปรุงอาหารให้มีรสเค็มแล้ว ยังมีสารไอโอดีน ช่วยไม่ให้เป็นโรคคอหอยพอกได้อีกด้วยค่ะ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้ทานอาหารที่อร่อยและมากมายไปด้วยคุณค่าทางอาหาร ทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจเบิกบาน พร้อมรับมือกับการทำงานในวันต่อไปแล้วล่ะค่ะ
มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หวังว่าเคล็ดลับสุขภาพในวันนี้จะถูกใจคุณผู้ชมกันนะคะ ช่วงหน้านะคะ เรามีผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงค่ะ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ปัญหาที่เขาพบเจอนะคะ ว่าเขามีกำลังใจหรือว่าแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรค่ะ ส่วนจะเป็นโรคอะไรนั้นติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ช่วงกุญแจสุขภาพ
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอนไซม์ผมจะมาแนะนำความรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกแขนงหนึ่ง ที่นำมาเสริมการรักษาควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างลงตัว เราไปลองดูกันสิครับว่า คุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเอนไซม์กันบ้าง
พอดีสามีเป็นโรครูมาตอยด์อะค่ะ เห็นอาการแล้วน่าสงสารมาก ไม่ทราบว่าเอนไซม์ช่วยเหลืออะไรได้บ้างหรือเปล่าคะ
เรามาทำความรู้จักกับโรครูมาตอยด์คร่าวๆกันก่อนนะครับ รูมาตอยด์เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง ซึ่งภูมิต้านทานจะทำลายเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ เส้นเอ็นตามข้อต่อต่างๆ ทำให้เกิดอาการอักเสบ ปวด บวม ในรายที่ร้ายแรง อาจทำให้พิการถาวรได้เลยนะครับ ผู้ป่วยรูมาตอยด์นั้น ส่วนใหญ่มักใช้ยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ เนื่องจากสามารถลดอาการอักเสบ ปวดบวมได้ทันที แต่สเตียรอยด์ก็มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คืออวัยวะที่สำคัญของร่างกาย เช่นตับ ไต หัวใจ ทำงานผิดปกติ นอกจากนี้ยังอาจบดบังอาการของโรคติดเชื้อทำให้เมื่อตรวจพบโรคอาจจะเจอในระดับที่รุนแรงมากแล้วนั่นเองครับเอนไซม์นั้นมีหลายกลุ่มหลายประเภทแต่เอนไซม์ที่ช่วยบำบัดข้ออักเสบรูมาตอยด์จะเป็นเอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอสเช่นโบมิเลน ปาเปน ทริปซิน ไคโมทริปซินโดยเอนไซม์เหล่านี้จะช่วยลดอาการอักเสบครับนอกจากนี้เอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอสยังเข้าไปกำจัดสารแปลกปลอมในระบบภูมิต้านทานซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ระบบภูมิต้านทานผิดเพี้ยนเมื่อกำจัดแล้วก็จะทำให้เกิดความสมดุลในระบบภูมิต้านทานลดกระบวนการที่ภูมิต้านทานทำลายอวัยวะลงนั่นเองครับนอกจากนั้นก็ยังมีเอนไซม์กำจัดอนุมูลอิสระเช่น เอส โอ ดี คาตาเลส เพอร์ออกซิเดส เพื่อชะลอความเสื่อมและลดความรุนแรงของการอักเสบ และเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยเช่น คาร์โบไฮเดรส โปรตีเอส ไลเปส เซลลูเลส เพื่อช่วยให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างสมบูรณ์ดูดซึมอาหารได้เต็มที่ทำให้ร่างกายเราลดการเกิดสารพิษนั่นเองครับเมื่อเอนไซม์ในร่างกายเราสมบูรณ์ร่างกายเราก็ทำการกำจัดของเสียปรับสมดุลในระบบภูมิต้านทานซึ่งนั่นก็จะทำให้อาการของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ดีขึ้นอย่างมากนั่นเองครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเอนไซม์สอบถามมาได้ที่ศูนย์ข้อมูลเอนไซม์และคุณจะได้รับคำตอบนั้นแน่นอนครับ
ช่วงที่สองสนับสนุนโดย โรงพยาบาล Miracle of Life เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับมาช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมยังอยู่กับลิซ่าค่ะในรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะ โรคร้ายที่ซ่าได้เกริ่นไปช่วงที่แล้วนะคะ ก็คือโรคเบาหวานนั่นเอง เรามาติดตามเรื่องราวของคุณสิทธิโชคเจนจัดการหรือว่าคุณแม็กซ์ค่ะ ซึ่งเป็นโรคเบาหวานเขาจะมีกำลังใจมีวิธีในการดูแลตัวเองอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ ซึ่งป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะ อาการที่เกิดขึ้นกับคุณสิทธิโชคนั้นได้สร้างความทุกข์ใจให้เป็นอย่างมาก เนื่องจากคุณสิทธิโชคไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมาก่อนเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ที่แม็กป่วยเป็นอะไรบ้าง
เอ่อเมื่อก่อนผมไม่มีนะครับ
อืม
ผมเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมาก
ค่ะ
ครับไม่เคยป่วยหรือว่าเป็นไข้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองไม่สบายยังไงเอ่ย
ผมผมไปตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอบอกว่าเอ่อ สุขภาพผมไม่ค่อยดีเป็นคนที่กลัวตายมากนะ เพราะว่า เราเป็นคน ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ฮะ ลูกก็ยังเรียนไม่จบกันอะไรกันเราเป็นห่วงตรงนี้มากอะ
ค่ะ
นอนไม่หลับเลยพี่พูดตรงๆนะมารู้เป็นแรกๆอ่ะผมปรึกษาพี่สาวก่อนเลยเพราะว่าพี่สาวเป็นหมอครับผม
พี่สาวเป็นคุณหมอ อืม
คลินิกอยู่ข้างๆบ้านเลย
ค่ะ
มีอะไรก็ตรงนั้นก่อนเลย
ค่ะพี่สาวบอกว่าเรายังไง
ฮะ เป็นเบาหวาน
อืม
ขึ้นสูงมาก
ขึ้นสูงมากประมาณเท่าไหร่คะสูง
เพราะ สองร้อยหกสิบเจ็ดสิบเลยนะ
เมื่อคุณสิทธิโชคตัดสินใจไปตรวจร่างกายกับคุณหมอ จึงได้รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคเบาหวาน และมีอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง เนื่องจากเบาหวานขึ้นสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ระดับปกติโดยทั่วไปนั้นควรจะต่ำกว่า เก้าสิบห้า อาการของคุณสิทธิโชคจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
เป็นเบาหวาน
อืม
ขึ้นสูงมาก
ขึ้นสูงมากประมาณเท่าไหร่คะสูง
เพราะ สองร้อยหกสิบเจ็ดสิบเลยนะ
โอ้สองร้อยเจ็ดสิบเลย
บางครั้งนี่ปวดหัวเลยนะผมไม่ทราบว่าอะไรตัวผมมีแต่โรคอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
มันคงเป็นผลกระทบจากโรคนี้นะมันคงจะแบบขึ้นมากแล้วทำให้เรา
ค่ะ
ปวดหัวคล้ายๆแบบไมเกรนอะไรนะปวดปวดสักพักหนึ่งเออเรา
อืม คือเราเชื่อว่าทุกอย่างมาจากที่เราคิดมากที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยเหรอคะ
ใช่ผมว่ามีส่วนนะพี่นะมันหลายอย่าง แล้วลองคนเป็นเบาหวานขึ้นเยอะๆเนี่ยลองไป ฉี่รถหญ้ารถอะไรนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับตัวผมเองที่เกิดขึ้นนะไม่เกินสามวันอ่ะหญ้านี่ตายเป็นหย่อมหย่อม
ค่ะ
ผมโดนบ่นทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ครับเข้าห้องน้ำก็เข้าไม่ได้นะขนาดมีพัดลมอะไรเป่าพัดลมดูดกลิ่นมันไม่หมดอ่ะเข้าใจป่ะตรงนี้มันก็ทำให้เราแบบก็เครียดนะ
อืม ค่ะ อืมช่วงนั้นชีวิตพี่แม็กเป็นยังไงอะ การดำเนินชีวิตเราอืม
ไอ้ปกติไอ้ความเครียดตรงนั้น มันก็มีบ้างเว้ยเนาะ
ค่ะ
คือ ลูกๆยังไม่
อืม
จบไม่อะไรเราก็ยังไม่สบายใจเนาะ
อืม
อาการที่คุณสิทธิโชคเผชิญอยู่นั้นทำให้คุณสิทธิโชคเกิดความเครียดเป็นอย่างมาก แต่แล้วคุณสิทธิโชคก็ตัดสินใจทิ้งความเครียดให้หมดสิ้น และลุกขึ้นมาต่อสู้กับโรคร้าย โดยการหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น ใส่ใจในการรับประทานอาหาร ควบคุมน้ำตาล และปฏิบัติตามคำแนะนำของหมออย่างเคร่งครัดค่ะ เรื่องราวของคุณสิทธิโชคจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ผมก็พยายาม ทานสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเนาะ ก็ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้ว
อืม
ผมไปวัดความดันไปวัดตรวจเบาหวานกับคุณหมอเขาบอกปกติแล้วคุณสิริโชคเออโอเคตรงนี้ตอนนี้ผมอยู่ประมาณร้อยหกสิบ
ค่ะ ก็เท่าคนปกติไหม
ก็ปกติครับพี่ปกติครับ
ปกติใช่ไหม ถือว่ายังสูงกว่าเกณฑ์หน่อยๆนะร้อยหกสิบ
โอ้โห
มันก็ยังคุมอยู่
ลดขนาดนี้สุดยอดแล้ว
จากสองร้อยเจ็ดสิบ
ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
จิตใจเราสำคัญนะผมว่าการที่ว่าได้พักผ่อนทางจิตใจนี่ผมว่ามันก็เป็นผลดีสำหรับสุขภาพตัวผมเองนะ
อันนี้หลังจากที่พี่แม็กกลับมาสุขภาพดีทุกอย่างอีกครั้งอย่างเงี้ย
ครับผม
ครอบครัวเป็นยังไงแล้วพี่แม็กเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
โอ้ happy เลย
ค่ะ
ทางรายการก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสิทธิโชคด้วยนะคะที่มีอาการดีขึ้นระดับน้ำตาลลดลงแล้วก็กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งค่ะนี่เป็นเพราะการตัดสินใจของคุณสิทธิโชคที่จะขจัดความเครียดออกไปจากจิตใจและหันมาดูแลตัวเองจนกระทั่งคุณสิทธิโชคมีอาการที่ดีขึ้นและกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ สุดท้ายนี้คุณสิทธิโชคก็ได้ฝากข้อคิดดีๆมาให้กับคุณผู้ชมที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ขณะนี้ด้วยนะคะเราลองไปฟังกันค่ะ
ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรนะพี่นะ สิ่งสำคัญมันก็อยู่ที่จิตใจตัวเราเป็นหลักสำคัญนะถ้าว่าเราคิดมากฟุ้งซ่านมันก็จะทำให้โรค ที่มันมาลกเล้าตัวเราอยู่เนี่ย หนักหรือว่าเพิ่มมากขึ้นนะพี่นะถ้าเราทำจิตใจตัวเราให้สบายไม่คิดมากนะเราพยายามหา อะไรมาทานมาเสริมที่มันดีต่อสุขภาพหรือว่าโรคที่เราเป็นอยู่เราทานในสิ่งที่มีประโยชน์แล้วโรคทุกโรคมันก็จะหมดไปจากตัวเราเองครับผม
อย่างที่คุณสิทธิโชคบอกเลยนะคะสำคัญที่สุดก็คือจิตใจค่ะถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ท้อแท้ไม่เครียดต่อเรื่องราวที่เราพบเจอเราก็จะมีสติในการแก้ปัญหาและผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะมหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อค่ะ
ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสิทธิโชคด้วยนะคะที่ตอนนี้ก็กลับมามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงขึ้นและก็มีกำลังใจที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้มีแรงที่จะสู้แล้วก็กลับมาเข้มแข็งแล้วก็มีสุขภาพดีเหมือนเดิมในเร็ววันนะคะส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานนะคะเราจะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำค่ะถึงวิธีการดูแลสุขภาพการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะให้กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ดังเดิมติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ช่วงที่สามสนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนี่ฟู้ด อินโดมี่มีโกเร็ง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์ค่ะเรามาพูดคุยกับคุณหมอนะคะผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำในการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานค่ะขอต้อนรับค่ะดรนายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การแพทย์บูรณาการและเป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
โรคเบาหวานเนี่ยคนเป็นกันเยอะนะคะคุณหมองั้นคุณหมอให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วโรคเบาหวานเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะ
ใช่ครับ ครับสำหรับโรคเบาหวานเนี่ยนะครับประชากรทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ในบางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานะครับกับตะวันออกกลางเนี่ยอาจจะมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เพราะฉะนั้นเป็นโรคที่พบบ่อยมาก
ค่ะ
จริงๆแล้วสิ่งที่เราพูดคุยก็คือปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง เพราะฉะนั้นการที่น้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะครับมันจะส่งผลให้เกิดผลเสียกับร่างกายมากมาย
อืม
เพราะน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชมทางบ้านคงทราบว่ามันเป็นแหล่งของพลังงาน
ค่ะ
แต่เป็นพลังงานที่ไม่มีคุณค่าอย่างอื่นเลย แล้วก็ถ้าเราใช้น้ำตาลไม่หมด มันจะสะสมเป็นไขมัน
ค่ะ
ไขมันชนิดนี้เราเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ แล้วไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับก็จะทำให้ ร่างกายไม่สามารถเอาน้ำตาลไปใช้ได้อย่างเหมาะสมอีก
ค่ะ
พยาธิสภาพเบื้องต้นเนี่ยจะเริ่มต้นมาจากเรามีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าตับอ่อนนะครับ คราวนี้ตับอ่อนเนี่ย การผิดปกติจะมีสองแบบ
ค่ะ
เบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจากเด็กเป็นส่วนใหญ่
อืม
เริ่มต้นเลยเนี่ยตับอ่อนของเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะสร้างฮอร์โมนชื่ออินซูลินได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ
แต่เบาหวานชนิดที่สองพบบ่อยกว่าเยอะแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในผู้สูงอายุหน่อย เริ่มเป็นก็มักจะสามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ตับอ่อนไม่ใช่ไม่ทำงาน ความจริงทำงานมากเกินไปด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่บังเอิญอินซูลินที่สร้างมาเนี่ยร่างกายไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากนะ เพราะมันมีการดื้อยา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาจะแตกต่างกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นชนิดที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเสริมอินซูลินแน่นอน ก็คือการฉีดอินซูลินแล้วก็มีการควบคุมน้ำตาลชนิดที่สองจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถึงเราเป็นแล้วเราดูแลตัวเองให้ดีควบคุมโภชนาการอย่างเหมาะสม
ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราก็จะสามารถช่วยทำให้ตัวเองเนี่ย ปราศจากภาวะน้ำตาลสูงได้เหมือนกัน
อืมค่ะแสดงว่าจริงๆแล้วโรคเบาหวานคุณผู้ชมคุณหมอคะคือเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่มีวิธีที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ผมว่าผมอธิบายง่ายเดี๋ยวครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นโรคกรรมพันธุ์เราดูตัวเองให้อ้วนนะครับควบคุมพฤติกรรมนิสัยอย่ากินขนมหวาน
อืม ค่ะ
ตัวที่ร้ายกาจมากที่สุดก็คือพวกน้ำอัดลมในยี่ห้อต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อืมน้ำตาลเยอะนะคะ
พวกนั้นเนี่ย จะมีน้ำตาลสูงมากเลยครับเคยสังเกตไหมครับอาจจะเคยได้ยินเขาบอกว่าพวกนี้จะปัสสาวะบ่อยปัสสาวะออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อาจจะมีมดออกมาตอมได้
มีกองทัพมดมาเลยคุณหมอตกใจเลยมามา
ใช่ครับ เพราะว่ามีน้ำตาลสูง
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลมีสูงก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ทำให้มีการอ่อนเพลียเรื้อรังสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังระยะยาว
อืม
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยหลายท่านเองเคยสังเกตนะครับสายตาจะเริ่มมีปัญหา อาการแสดงอันที่พบบ่อยเหมือนกันก็คือหลอดเลือดตีบและอุดตัน
อืม
เพราะนั้นก็มีความเสี่ยงเรื่องอัมพาต
ค่ะ
ไตก็เป็นอวัยวะหนึ่งซึ่งถูกแช่ด้วยน้ำตาลนานๆเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดภาวะไตวาย
โอ้ ค่ะ
เราก็พบว่าคนไข้ก็ถูกส่งไปล้างไต
อืม
นะครับที่ยังน่ากลัวต่อไปก็ยังมีอีกที่พบบ่อย
ยังหมดไม่หมดแล้วคุณหมอมาอีก
ก็คือแผลเบาหวาน
ค่ะ
นะครับคนไข้ที่เป็นแผลเบาหวานเนี่ยเนื่องจากพอน้ำตาลสูงเนี่ยเนื้อเยื่อต่างๆมันซ่อมตัวเองยากมากหลายคนจะพบว่าต้องตัดขา คนส่วนใหญ่ที่เป็นเบาหวานมักจะอ้วน แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ผอมก็ยังเป็นเบาหวาน
ยังเป็นเบาหวานได้เหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการดีที่สุดก็คือตรวจเช็คอย่างน้อยสักหกเดือนครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
น้ำตาลในเลือดปกติเนี่ยจะอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบแต่ถ้าใครเจาะครั้งแรกเลยเนี่ยเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ถือได้ว่าเป็นเบาหวานแล้ว แต่ก็อยากจะฝากเคล็ดลับท่านผู้ชมทางบ้านอยู่สองสามเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็คือถ้าเราอยากจะลดความอ้วน ควบคุมอาหารให้ดีเนี่ยข้อแรกเลย ต้องหัดรับประทานช้าๆเคี้ยวให้ได้เกินสิบห้าครั้งขึ้นไปจะดีมาก
เดี๋ยวให้ละเอียด
ใช่ครับเพราะมันจะทำให้อาหารเนี่ยถูกย่อยสลายได้สมบูรณ์มากขึ้น
นะคะ ค่ะ
ก็จะไม่กลายเป็นอาหารขยะ แล้วก็ข้อต่อไปที่ต้องพยายามทำก็คืออย่าเลี่ยงอาหารเช้า เพราะโดยทั่วไปบางคนเนี่ยอดอาหารเช้าไปเนี่ยนะครับ มันทำให้การเผาผลาญพลังงานไม่ดีเลย
คือมื้อเช้าเนี่ยสำคัญ
แล้วก็ต้องรับประทานพวกผักผลไม้มากๆเพราะมันให้ไฟเบอร์แต่ไม่ใช่ทุเรียนหรือเงาะนะครับ <laughs> ต้องเลือกรับประทานผลไม้ที่อย่ามีรสหวานจัดแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังก็ขอให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าการดื่มน้ำเอาง่ายๆแล้วกันครับจะช่วยเจือจางกันแล้วกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่างกายประกอบด้วยน้ำเป็นเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือควรจะออกกำลังกายตามสมควรด้วยมันจะได้ช่วยเร่งการเผาผลาญน้ำตาลให้ดีขึ้น
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นแนวทางในการดูแลตัวเองนะคุณผู้ชมเริ่มป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วนะคะเห็นว่าคุณหมอมีข้อมูลน่าสนใจเหมือนกันหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศาสตร์การแพทย์บูรณาการเห็นบอกว่าจริงๆแล้วการรักษาการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยค่ะกับโรคเบาหวานจริงๆก็ไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดถูกไหมคะเราควรจะต้องมีการผสมผสานยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ครับสำหรับผู้ชมทางบ้านที่เป็นเบาหวานเองนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าวิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือตัวท่านเอง เพราะว่าแม้ว่าคุณหมอจะให้ยาชนิดใดก็ตามแต่ถ้าท่านไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินเลยไม่ออกกำลังกายไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โอกาสที่จะควบคุมน้ำตาลได้จะยาก
ค่ะได้ฟังคุณหมอวันนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะคะหรือว่ากังวลว่าเอ๊ะฉันจะเป็นไหมวันนี้คงได้ทั้งข้อมูลที่น่าสนใจความรู้นะคะแล้วก็ได้กำลังใจอันดีด้วยทำให้คุณผู้ชมสามารถต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้นะคะใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติแล้วก็มีสุขภาพที่กลับมาแข็งแรงดังเดิมด้วยนะคะวันนี้รายการของเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านดรนายแพทย์กำพลศรีวัฒนกุลค่ะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การแพทย์บูรณาการแล้วก็เป็นที่ปรึกษาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วยขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
หมดเวลาของรายการ Miracle of Life มหัศจรรย์สร้างได้ขอแค่คุณเชื่อชุดอโรคาไลฟ์แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆ เพื่อคนรักสุขภาพแบบนี้ได้ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Modern ไนน์ ที วี ค่ะ วันนี้ลิซ่า ลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัยลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ